ก็แล้วแต่เขานะใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่เขานะเราไม่สนใจเพราะถือว่ามันเข้าสู่กระบวนการไปแล้วนะ FC นะถือว่าเข้าสู่กระบวนการไปแล้วก็ว่ากันไปตามนั้นดีกว่า ไม่มีปัญหานะครับเรื่องนี้นะครับให้เข้าขึ้นสู่กระบวนการไปนะ สรุปเป็นยังไงบ้างนะ ก็เข้าสู่กระบวนการไปแล้วไงพอเขาไปเซ็นรับทราบเนี่ยเขาก็ต่อสู้กันไปตามกระบวนการนั่นแหละนะครับต่อไปเขาก็จะยื่นเรื่องส่งไปที่ศาล นะครับที่ศาล ศาลก็จะดำเนินการแต่ว่าในระหว่างเนี่ย มันอาจจะมีการเพิ่มเติมก็ได้ในระหว่างนี้นะ ใครจะมาแจ้งอะไรเนี่ยเขาก็จะเพิ่มเติมเข้าไป ในสำนวน แล้วก็ส่งขึ้นไปข้างบนตรงนี้ก็จะรออยู่ในระหว่างรออยู่ ล่ะ อย่างนั้นเลยล่ะมันบอกผิดมากกว่านะตรงเนี้ยนะผิดยังไงวะไอ้ตรงโน้นไม่ผิดเหรอ อันนู้นมันเยอะมากเลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีสถานที่อยู่ที่ใกล้กันด้วย ไม่ผิดตรงไหนยังงงเลยนะแล้วตรงนี้มันผิดยังไงหนึ่งที่ตรงนี้ของเขาก็คือมันติด ที่บ้านเขาอยู่ถูกไหม เขาก็จะอนุมานไปได้ว่าที่ตรงนั้นก็ต้องมีที่ของเขาด้วยถูกไหมล่ะ ง่ายๆเลยตรรกะง่ายๆเลยสินะ ไอ้ที่มันผิดนะมันการทำงานมันผิดพลาดในการทำงานมันไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นนะ นะ มันต้องดูว่าเขาระบุอัตราโทษนะขี่กระทงนะครับนะมันก็ต้องว่ากันไป กดให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับผม ก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับ FC เขาจะเป็นยังไงอะไรเนี่ยแต่เรารู้ว่า ตอนนี้มันเริ่มขึ้นสู่กระบวนการนะครับ ขึ้นสู่กระบวนการแล้วก็ว่ากันไปนะ คิดง่ายๆตรงนี้นะ FC นะตรงนี้มีโอกาสที่จะชนะเนี่ยสูงมากบอกได้เลยสูงมากๆแต่ทำไมแพ้ ทำไมแพ้ อะ แล้วหลายๆคนก็คิดว่าเอ้ยที่ตรงนี้มันซื้อขายไม่ได้นะที่ตรงนี้มันเป็นป่า ที่ติดถนนดำเนี่ยนะ <laughs> มันเป็นป่าติดถนนดำโอ้โหเป็นไง ต่างกันตรงไหนนะติดถนนดำไม่ได้เป็นป่า นะ มันใครก็พูดได้นะอย่าไปสนใจนะ FC แอดบอกเลยอย่าไปสนใจใครจะพูดให้มันดูดีหรือพูดให้มันดูร้ายก็พูดได้ พูดให้ตรงนี้เป็นนรกตรงนู้นเป็นสวรรค์ก็พูดได้ นั่นแค่คำพูดคนนะแต่ความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงนั่นแหละ มันจะเปลี่ยนจากตรงนี้เป็นไปไม่ได้ FC ถูกต้องก็ต้องรับทราบข้อกล่าวหาคือเขาเรียกไปเนี่ย เรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยมันก็ใช่อยู่แล้ว ถูกไหมเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหามันก็ชัดเจนอยู่แล้วก็แบบเดียวกันนะ ถ้าคุณไม่มา หนึ่งครั้งสองครั้งใช่ไหมครั้งที่สามก็ออกหมายจับมันก็แค่นั้นเองนะครับ มันไม่ได้มีปัญหาแต่ยังไงเขาก็ต้องไป นะยังไงเขาก็ต้องไปเพราะว่ามันเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่อง ใหญ่คุณจะหลีกลี้หนีหน้าไปก็ไม่ได้ ใช่ครับผม เราต้องดูเหตุและผลนะเราจะไปฟังคนนู้นพูดทีคนนั้นพูดทีเนี่ยมันไม่ได้ ตรรกะเราต้องดูว่า ข้อเท็จจริงมันคืออะไร ถูกไหมล่ะ ใครก็พูดได้ ถ้าเขาเป็นคนฝั่งนู้นเขาก็ต้องพูดเข้าข้างฝั่งนู้นมันก็เป็นเรื่องปกติไหมล่ะ มันมีเคสตัวอย่างเยอะแยะ เคสตัวอย่างมีให้ดูกันอยู่เหมือนกับ เคสของลูกชายอ่ะ ถูกไหม พวกเพื่อนฝูงที่เข้าข้างเขาก็ต้องพูดเข้าข้าง ฟัง พวกเดียวกันเองอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องถูกเลยเขาก็พูดเข้าข้างเขาจะไปพูดให้ร้ายฝั่งเดียวกันได้ยังไง เขาก็ต้องพูดให้มันดูดี ไอ้จะดีจริงหรือไม่มันก็ว่าไปตามกระบวนหลักฐานมันก็เป็นแบบนั้น หลักฐานนี่แหละเป็นที่ชัดเจนแล้วก็ชี้แจงอะไรได้ทั้งนั้น เป็นตามหลักในแนวทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แล้วก็ระบุไปตามตัวบทกฎหมาย ตัวบทกฎหมายระบุยังไงเขาก็ต้องว่าไปตามนั้น จะไปบิดเบือนจาก กฎ บทบัญญัตินั้นไม่ได้นะครับ บิดไปทางอื่นก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆมันก็ว่ากันไปตามกระบวนการอันนี้มันใช่เจนชัดเจนที่สุดแล้ว FC ก็ดูสิ เมื่อวาน ลูกชายออกมาแถลง ถามว่า มีคนเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์แล้วไม่เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อนะเกือบ 100% <laughs> ไม่เชื่อในคำพูดอะเกือบ 100% ถูกไหม ไม่เชื่อเนี่ยเกือบ 100% ให้เป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อในคำพูดเกือบ 100% เพราะ มันยังไงมันก็ผิดไง ยังไงมันก็ผิดเพราะฉะนั้น เขาถึงเชื่อไงคนส่วนมากเชื่อ นะ เพราะว่าทุกคนเนี่ย ทุกคนที่เข้าไปเม้นเข้าไปให้เปอร์เซ็นต์เขาก็ได้เล็งเห็นแล้วว่ามันควรเชื่อได้ มันควรเชื่อได้เขาถึงเชื่อ อันไหนที่มันไม่น่าเชื่อเนี่ย เขาก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว เขาดูจากกะจากเหตุและผลเนี่ย ดูการกระทำดูหลักฐานต่างๆนะครับ มีการเชื่อมโยงนู่นนั่นดูจากคอมเมนต์ ดูจากคอมเมนต์นู่นนั่นมันจะมองได้ชัดเจนว่าผิดถูกตรงไหนยังไง แล้วก็ มีความคิดเห็นเป็นแบบนั้น โอกาสที่ว่าจะไม่ผิดเนี่ย แล้ว คนไม่เชื่อเนี่ย เกือบ 100% เนี่ยแล้วอยู่ๆก็จะมาขาวสะอาดเหมือนผ้าขาวเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ โอกาสที่จะหลุดจากตรงนี้ไปเนี่ยโอ้โหยากมาก FC นะ ยาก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 บอกได้เลยอะยากมากๆ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เหมือนกัน ใครจะพูดยังไงมันย่อมพูดได้ถูกไหมล่ะ ข้างเดียวกันเนี่ย เขาจะไปพูด ให้ร้ายข้างเดียวกันก็ไม่ได้ถูกไหมพูดก็ต้องพูดให้กำลังใจพูดให้มันซอฟที่สุด ไม่ได้รู้อาจารย์เดชเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกเขาดูแต่ที่ตามข่าวดูจากฝั่งเขาพูดดูจากความ การให้การพูดง่ายๆนะการที่เขาพูดคุยกันอ่ะเขาพูดยังไงมันก็เขาก็จะฟังไปแบบนั้น นะเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาฟังเขาได้รับฟังมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นั่นก็คือ มันก็เหมือนเป็น ฟังทางนู้นอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดมาฟังภาพรวมเนี่ย ใช้การภาพรวมทั้งสองฝ่ายเอามาหักล้างกันเนี่ยอันนี้มันจะชัวร์ที่สุด เท็จจริงข้อเท็จจริงเอามาหักล้างสิ ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยใครก็ทำได้ FC ใครก็พูดได้แอดบอกได้เลยใครก็พูดได้ถ้าทำแบบนั้นใครก็พูดได้ใครก็ว่าได้ มันต้องดูที่หลักฐานแอดก็บอกแล้วไงมันอยู่ที่หลักฐาน ใครก็ว่ากันยังไงก็ได้หมดแหละหลักฐานคุณมีอะไรบ้าง ใช่ มันก็ต้องดูหลักฐานด้วยไง ดูที่สำนวนก็ดูที่หลักฐานด้วยไง มันก็อยู่ที่ โจทก์อะ FC โจทก์คือใคร โจทก์คือป่าไม้ โจทก์คือป่าไม้ เขาก็ เห็นยังไงเขาก็ต้องบอกอย่างนั้น พูดไปอย่างนั้น หลักฐานยังไงเขาก็เอาลงไป อันไหนสิ่งไหนที่มันผิดเขาก็ ลงไป ในสำนวนของเขา แล้วเขาก็ไปยื่น ว่านี่เนี่ยเขามี สำนวนแบบไหนยังไง กินจำเลยคนนะ ก็เปลี่ยนสถานะไปนะเปลี่ยนสถานะไปก็ว่ากันไปตามนั้นแหละนะครับ ว่ากันไปตามนั้น นี่คือมันเป็นกฎแห่งกรรมนะ เป็นกฎแห่งกรรม สมัยก่อนคุณก็เคยหัวเราะเยาะเขานะครับหัวเราะเยาะเขาว่าเขาโดนกระทำโดน ทำแบบนี้โดนทำแบบนู้นแบบนั้นนะคุณก็ไปเยาะเย้ยเขานะครับ แล้วว่าเวลา ศาล ชั้นต้นตัดสินนะครับ คุณก็จะเล็งเอาทรัพย์สินเขาเลยนะไปหาข้อมูลว่า อยากจะได้ทรัพย์สินเขาแบบนู้นแบบนี้ แบบนั้นเท่าไหร่ได้ทรัพย์สินตรงนั้น มีอะไรบ้าง เขาจะโยกย้ายเขาหา พูดง่ายๆว่าเขาไปหาที่ปรึกษาแล้วว่าเอ้ยถ้าเกิดเขาโยกทรัพย์สินไปเนี่ยเราจะตามไปเอาได้ไหมเขาคิดไปไกลขนาดนั้นเลยอ่ะ <laughs> นะเขาคิดไปเลยว่าจะเอาได้ยังไงยึดยังไง ถ้าเกิดโยกย้ายทรัพย์สินไปแบบไหนโอ้เขาคิดไกลขนาดนั้นนะคิดดูกันแล้วกัน FC ก็ตามนั้นแหละคนเราก็ วิบากกรรมอ่ะนะ วิบากกรรม มันก็บังเกิดแล้วล่ะ ตามนั้นเลยบังเกิดแล้ว <coughs> ก็ว่า <coughs> กันไปนะครับนะ FC นะว่ากันไปนะครับคือตอนนี้นะ ตอนนี้เข้าสู่กระบวนการไปแล้ว1ถูกไหม2รออยู่ตรงโน้น นะครับตรงโน้นก็รออยู่ที่กทมรออยู่นะครับอันนั้นเดี๋ยวก็กำลังรวบรวม หลักฐานนะครับรวบรวมหลักฐาน ละเอียดอ่อนเพราะอันนั้นอ่ะมันจะกระจายไปทั่ว มันบานไปทั่วไง มันเกี่ยวข้องกับคนนู้นคนนี้คนนั้นไปทั่วเลยตอนนี้นะเกี่ยวข้องไปหมดเลย ใช่ไหม มันไปทั่วเลยนะครับ ออก แอปนิว ออกมาใหม่ ออกไปใหม่ แล้วก็เข้ามาใหม่ ออกจากช่องไปใหม่ แล้วก็เข้ามาใหม่ นะมันถึงจะขึ้นนะครับ แอดก็ไม่เห็นหรอกนะครับ ตอนนี้ก็มีทางเดียวนะก็คือ ก็สู้ไปตามกระบวนการนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็นทางลูกชายนะครับทางลูกชายก็ต้องสู้ตามกระบวนการไป สู้ไปตามกระบวนการไปนั่นแหละ อันนั้นจะใหญ่หน่อย อันนั้นเนี่ยไม่ต้องถามว่า จะหลุดแบบไหนจะรอดแบบไหนโอ้โหเยอะมาก กระทงอ่ะกระทงเยอะมาก <laughs> อันนั้นเขาเรียกว่าศีลเสมอกันนะมนตรี ศีลเสมอกันเนี่ย นะ ศีลเสมอกันก็คือเป็นคนที่มีความคิดอ่านเหมือนกัน นะเหมือน ท่านสนธิเขาพูดอ่ะเขาบอกว่ามันมีแรงดึงดูด <laughs> ก็เขา คือเคมีเดียวกันเอางี้ดีกว่า เขาเรียกว่าเคมีเดียวกันถ้าเคมีเดียวกันเขาก็จะเข้ากันได้โดยอัตโนมัติ ไม่เกี่ยวกับฐานะไม่เกี่ยวกับหน้าตาไม่เกี่ยวกับองค์ความรู้ใดๆทั้งสิ้นนะ ถ้าเขาเคมีเหมือนกันเขาจะเข้ากันได้โดยอัตโนมัติจะอยู่รวมกันได้ อันนั้นก็หมายความว่า เขาจะมีอุปนิสัยใจคอมีอะไรต่างๆที่มันเหมือนกันเขาก็จะอยู่รวมกันได้แต่ถ้าคนละขั้วระหว่างขาวกับดำเนี่ยเขาจะอยู่กันไม่ได้ ดีกับไม่ดีจะอยู่กันได้ยังไงในเมื่อความคิดอ่านก็ไม่เหมือนกันอุปนิสัยก็ไม่เหมือนกันความเป็นอยู่นะครับการดำรงชีวิตก็ไม่เหมือนกันเขาก็ต้องแยกออกจากกันไป จะอยู่กันไม่ได้ แต่ถ้า เคมีเดียวกันนิสัยเหมือนกันเขาก็จะอยู่ด้วยกันแบบเป็นปี่เป็นขลุ่ย <laughs> เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยนะครับเห็นตรงกันเห็นอะไรก็เหมือนตรงกันไปหมดแหละนะช่วยเหลือกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างนั้น มันอย่างนั้นอยู่แล้วคุณศรีสุขนะครับมันเป็นแบบนั้นนะครับก็ตามนั้นเลย ตามนั้นเลย ตามที่เขาทำมา เรื่องราวทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลก็ตามนั้นเลยตามที่เขาทำมา